สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังนมสดนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีขนมปัง นมสด ไข่แดง ผงโอวัลติน เนย และน้ำตาลทรายค่ะ ใส่นมสดลงไป 100 ml ค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัมค่ะ ไข่แดง 2 ฟองค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ นำขนมปังลงไปชุบนมสดค่ะ ชุบให้นมสดซึมทั้งสองข้างนะคะ ใส่เนยลงไป 10 กรัมค่ะ เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะคะ ไฟที่ใช้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ใส่ขนมปังลงไปทอดค่ะ เทไข่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ทอดจนขนมปังฝั่งหนึ่งเหลืองถึงจะกลับด้านนะคะ ขนมปังกลับด้านเสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าด้วยผงโอวัลตินนะคะ ผงโอวัลตินที่ใช้ 7 กรัมค่ะ ถ้าใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะได้นะคะ ขนมปังนมสดเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ